สวัสดีค่ะ ช่องสาวอุบลแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่แม่บ้านญี่ปุ่นดีกว่า เป็นคนไทยในญี่ปุ่นดีกว่าค่ะ ติ๋มก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ ตั้งแต่กลับเมืองไทย ก็ไม่ได้ทางก็ลงแค่อยู่คลิปสองคลิปเท่านั้นเองค่ะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ แต่ก็ยัง เอฟ ซี ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ติ๋มตลอดเลย แล้วก็เพื่อนๆในช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิม คิดถึงทุกๆคนเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่า ติ๋มไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่อะค่ะ แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปแล้วก็มาแสดงความยินดีกับน้องไนท์ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องไนท์เขา ไปประกวดการแข่งขัน การพูดนะคะ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนี่ก็เริ่มเก่งขึ้นกว่าป้าติ๋มอีกนะคะ จากที่ป้าติ๋มอยู่ญี่ปุ่นมานานมาก ภาษาญี่ปุ่นยังไม่เก่งเลยค่ะ แต่น้องไนท์มาอยู่ยังไม่ถึงสองปีเลย คือเขากล้าแสดงออก แล้วก็เขาได้รับรางวัลแบบดีใจมากเลยแบบ รอบคัดเลือกอะ ติ๋มไม่ได้เข้าไปดูนะคะ แต่ได้ไปดู เอ่อ รอบที่เขาชิง ชิงได้รางวัลนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากจาก ไม่ได้แค่หลานขึ้นไปพูดนี้เราก็แบบ โอ้โห แบบ น้ำตาจะไหลแล้วค่ะ ยิ่งรับรางวัลอีกยิ่งดีใจเลย คือจากที่เขาแบบ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะ กล้าพูดและกล้าแสดงออกแบบได้ดีมากเลย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยังชมเลยนะคะ พ่อใหญ่ยังบอกว่า โอ้โห ทำไมพูดได้เก่งจังเลยภาษาญี่ปุ่นน่ะ ทำไม ติ๋มยังพูดไม่ได้เลย ก็ครั้งแรกที่เข้า เข้ารอบคัดเลือกนะคะ ก็มีอยู่ เขาจะมีแบ่ง แบ่งเป็น เป็นโรงเรียนนะคะ เป็น เขาจะมีประถม มีมัธยมต้น แล้วก็มัธยมปลายนะคะ มัธยม เอ่อ ประถมนี่เขาก็เด็กประถมเขาก็จะมีพูดภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน นะคะ แล้วก็น้องไนท์ก็มัธยม มัธยมต้น มัธยมต้นนี้น้องไนท์เขา จะพูดมีอยู่คนเดียวนะคะ ที่ลงสมัครก็คือน้องไนท์เขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็ อันนี้ก็จะเป็นมีนี้ก็ไอกระดาษนี้จะเป็นรอบคัดเลือกนะคะ วันที่สามเดือนสิบสอง อันนี้จะเป็น รอบคัด เอ้ย พูดผิดดิ อันนี้เป็นรอบชิงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบคัดเลือก รอบคัดเลือกนี่ก็ ติ๋มจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวกลัวว่าเวลามันนาทีมันจะนานไปอะค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ ประถมมีสามคน น้องไนท์มี มัธยมต้นหนึ่งคนนะคะ แล้วก็มัธยมปลายสี่คนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่รอบคัดเลือกน้องไนท์เขาได้เข้ารอบคัดเลือกนะคะ พอรอบคัดเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเป็นรอบชิงนะคะ นี่คือใบนี้รอบชิง รอบชิงก็จะมีเด็กประถมนี่ก็เหลืออยู่สองคน มัธยมนี่มัธยมต้นน้องไนท์เขาผ่านนะคะ คนหนึ่งคือโรงเรียนมีมีเจ็ดโรงเรียนแต่มีน้องไนท์คนเดียวที่เขามัธยมต้นที่เขา ลงสมัครคนเดียวเขาก็เลยได้เข้ารอบนะคะ นี่ก็มัธยมปลายก็จากสี่คนก็ได้เหลือแค่สองคนนะคะ ก็ติ๋มก็จะมาแสดงความยินดี แล้วก็บอก เอฟ ซี แล้วก็บอกเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้การพัฒนาภาษาญี่ปุ่นของน้องไนท์ไปได้ไกล แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังน้องไนท์ด้วยนะคะ คือครูไอซ์เป็นครูที่แบบน่ารักสอนน้อง แนะนำน้อง แนะนำอะไรหลายๆอย่างแบบทุกอย่างคือแบบถ้าคือครูไอซ์เขาจะเป็นคนที่แบบคอยให้คำปรึกษาอะไรน้องไนท์คือมีอะไรก็ ไอติ๋มไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นเลยแล้วค่ะ แต่ครูไอซ์ที่สอนน้องไนท์มาตลอดเขาจะอยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของน้องไนท์ด้วยนะคะ แล้วก็คือนี่ค่ะ เขาได้รับรางวัล นี่ค่ะ รางวัลของน้องไนท์นะคะ ป้าติ๋มนี่น้ำตาแทบจะร่วงเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีได้นี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ประกาศนียบัตรด้วย แค่พูดก็น้ำตาก็จะไหลแล้วค่ะ เขาก็จะมี รับรางวัลนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบ เป็นความภาคภูมิใจที่มีคนไทยคนเดียวนะคะ มีคนไทยคนเดียวที่ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นลูกครึ่งด้วย เขาเป็นคนไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ เข้าประกวดการแข่งขันนะคะ แต่คือเด็กที่เข้าเนี่ยก็จะมีเป็นลูกครึ่ง เนี่ยค่ะ แต่ของเรานี่คนไทยคนเดียว เราก็เลยแบบ อืม แบบภูมิใจ ที่แบบหลานทำได้ เอ้ย แล้วก็ นี่ค่ะ ได้รับรางวัลด้วย แล้วก็เลยแบบ โอ้ ภูมิใจจริงๆ ก็ภูมิ ก็ยังไงเดี๋ยวก็จะให้ดูคลิปการพูดรับรางวัลของเขานะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยดูคลิปคลิปนะคะ อาจจะยาวนิดนึง เพราะเป็นคลิปที่แบบเขาพูด อาจจะพูดเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าเต็มลืมเปิดไอ้ตัวลำโพงอะค่ะ เปิดตัวลำโพงแล้วก็เปิดเสียงก็เลยแบบ เบานิดนึง แล้วก็ ช่วงเสียงที่เขาพูดอาจจะเบา แล้วก็ ช่วงที่เขารับรางวัลนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวฟังดูนะคะ อืม ติ๋มลืมบอกไป ลืมบอกไปนะคะ ว่าหัวข้อที่ หัวข้อที่น้องไนท์พูดอะค่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่อง คือเขาจะมีหัวข้อมาให้เราพูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเพศที่สามค่ะ แล้วก็น้องไนท์เขาก็จะรีดเป็นหัวข้อ เป็นหัวข้อ หัวข้อมาว่าจะพูดยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดเกี่ยวกับที่เมืองไทยอะค่ะ ว่าเพศที่สามเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ คือแบบเขาก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่อยากจะให้เป็นแบบนี้ แล้วความรู้สึกอะไรที่หลานพูดก็จะออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ คือเด็กคนนี้เขาความคิดเขาแบบเหมือนคิดบวกอะค่ะ คือสังคมบ้านเราตอนนู้นอาจจะไม่ยอมรับ แต่ตอนนี้ก็คือการเป็นเพศที่สามเขาก็ไม่ได้มีความแบบว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ แต่เขามันก็ไม่ได้แบบเป็นเหมือนแบบประมาณว่ามันอะไรที่มันร้ายแรงสำหรับเพศที่สามอะไรอย่างเงี้ย คือความเสมอภาคหรือเพศที่สามก็อาจจะแบบตอนเนี้ยก็คือแบบเหมือนจะเท่าๆกันกับผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือในการที่หัวข้อเรื่องที่เขาพูดนะคะ เขาก็จะเอามาเป็นกระดาษนะคะ ก็ติ๋มก็ได้อ่านแล้วก็ดู เออเขาก็จะคือครูเขาก็จะส่งเอาให้ครูที่ที่จะส่งครูครูญี่ปุ่นนะนะคะ เขาก็จะเขียนแล้วก็จะส่งให้ครูญี่ปุ่นก็ก็ก็จะยังไงอะคือจะแบบเตรียมเตรียมหัวข้อเรื่องอะไรของเขาอะค่ะ คือที่ติ๋มบอกก็คือหัวข้อที่เขาพูดคือที่เขาให้มานะคะ คือเรื่องเพศที่สามอะค่ะ เป็นเอ่อเรื่องเพศที่สามนะคะ หัวข้อเรื่องที่เด็กทุกคนที่จะต้องพูดคือเรื่องนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะไม่เข้าใจค่ะว่าที่น้องไนท์ชนะในการประกวดเนี่ยก็คือพูดเกี่ยวกับอะไร หัวข้อเรื่องอะไรทำไมถึงได้รับรางวัลนี้อะไรประมาณนี้นะนะคะ เด็กประถมเอ่อก็จะพูดหัวข้อแบบนี้เหมือนกัน มัธยมต้นน้องไนท์ก็พูดหัวข้อเรื่องแบบนี้เหมือนกัน มัธยมปลายก็จะมีเด็กคนหนึ่งก็จะพูดแบบเป็นภาษาเกาหลี มัธยมปลายนะคะ เด็กผู้หญิงแต่ติ๋มไม่ได้อัดนะคะ มัธยมปลายจะพูดภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษ น้องไนท์พูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เด็กประถม เด็กประถมผู้ชายก็จะพูดภาษาญี่ปุ่น เอ่อ แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน พ่อแม่เขาเป็นคนจีน พ่อเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ก็แล้วก็อีกเด็กประถมอีกคนนึงสองผู้หญิงคนนึงก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วน้องไนท์ก็เป็นเด็กไทยคนเดียวที่ร่วมในการแข่งขันเนี่ยค่ะ ที่ไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะคะ แบบเป็นคนไทยคนเดียวเลยค่ะ ที่ได้ชนะ ก็เต็มก็เลยต้องมาอัด คลิปวิดีโอของหลานเพื่อที่ว่า เอฟ ซี จะได้รู้ว่าช่วงนี้คือน้องไนท์หายไปไหน แล้วก็ช่วงนี้ก็ยัง ต้องเรียนทั้งเล่นกีฬา แล้วก็ยังเล่นกีฬาเหมือนเดิม แล้วก็ เรียนก็ แล้วอีกตอนนี้ก็จะขึ้นมสามแล้วก็จะ ต้องพยายาม อัดแน่นเยอะเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ของหลานเราก็เริ่มโตแล้วเต็มก็ ไม่อยากจะ รบกวนอะไรมาก กับหลานนะคะ แล้วการใช้ชีวิตประจำวันของเต็มก็คือเหมือนเดิม ใช้ชีวิตอะไรปกติเหมือนเดิมนะคะ สุขภาพร่างกายตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะคะ แต่ก็ยังรับ ยาต้านยามะเร็งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็หัวข้อเรื่องก็คือเรื่องเพศที่สามนะคะก็
皆さんこんにちは。パンスクナラカと申します。ニックネームはナイスです。ナイスと呼んでください。僕は去年のろくがつにタイから来ました。今回は初めて大きいスピーチ大会に参加するので、とても緊張しています。皆さんはタイ人のウッディという人知ってますか？ウッディさんはタイのテレビパーソナリティです。タイではとても人気のある人で、ウッディさんはエルジービーティーキューです。皆さんはいろいろなメディアでタイはエルジービーティーキューに優しい国だと見たことがあるかもしれません。確かにタイにはエルジービーティーキューの国会議員もいて、スポーツ選手もいます。男の人、女の人、エルジービーティーキューの人、エルジービーティーキューのカップルに男女の夫婦と同じ権利を与える法律もにせんにじゅうねんに通りました。どうあアジアでにばんめの同性が結婚できる法律になるかもしれません。でも、現実にはまだまだ多く問題があります。ところで、ザ・グローバル・ジェンダー・ギャップ・リポートを知ってますか？にせんごねんから World Economic Forum が出しているジェンダー平等の点数です。そこでタイはにせんにじゅうにねんひゃくよんじゅうろくの国の中でななじゅうきゅういでした。これはアジアでにいです。僕の母も祖母も家族のために働いています。僕は本当に嬉しいです。ただ、エルジービーティーキューの人はまだ同じように働けません。タイの人口は差別されたことがあったと言いました。また、ろくじゅうごパーセントの人はサービス、政府のサービス、例えば無料の教育や無料の医療をもらえないと言いました。そして、毎年世界中のエルジービーティーキューが結婚をできたくてもできないというニュースを聞きます。世界には男の人と女の人だけがいるんじゃありません。それなのに、差別されたり、悪口言われたりします。どうしてでしょうか？彼らはそんなに違うのでしょうか？僕にもゲイの友達がいます。大事な友達です。その友達はとても頭が良くて面白いです。僕は一緒に遊びたくないとか思ったことは一度もありません。友達を見てると、どうして、どうしてサービスが起きるのかと思います。そして友達がこれから大人になるときに困らないでほしいと思います。えっと、もちろん考え方は人によって違います。それでいいですよね。えっと、でも、男でも女でも エルジービーティーキューでもみんな同じ人間ではないですか。僕はゲームと映画が好きです。みんなの好きなことは何ですか？好きなものは一人一人違います。それでいいですよね。一人一人に必ず違うところがあると思います。それでいいですよね。どの違いでもそれに対して思いやりの心を持っていけたらそれでいいと思います。みんな違ってみんないい。自分らしく生きていけることが一番いいことだと思います。僕はこれからもその友達を大事にしていきます。ご清聴ありがとうございます。
日本に来て間もないので、素晴らしいですか。はい、そしてちょっと a surprise ますね。ありがとうございます。これからも頑張ってください。ありがとうございます。おめでとうございます。
วันนี้วันเกิดหลานชายนะคะ อ้าว สุขสันต์วันเกิดครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
To you สุขสันต์วันเกิด มีความสุขนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีนะ อ่ะ
สาธุ
อ่ะ เป่า อธิษฐานด้วย แล้วก็เป่า ติ๋มกับน้องไนท์ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆ YouTube และเพื่อนๆ YouTube ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจและคอยเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอุบลแม่บ้านญี่ปุ่น แล้วก็น้องไนท์ด้วยนะคะ แต่คลิปติ๋มอาจจะไม่ได้แบบลงทุกวันทุกวันนะคะ อาจจะนานๆลงครั้งหนึ่งยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจและคอยติดตามช่องสาวอุบลแม่บ้านญี่ปุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ